สวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ยังไม่ได้ออกไปจากประเทศอินเดีย เพราะว่ามีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอยากจะพูด อยากจะคุยกับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจอยากจะได้สาระความรู้ ในคลิปวิดีโอนี้ขอเรียนเชิญติดตามให้จบ แล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านเข้ามารับชมรับฟังในประเทศอินเดียนั้นเป็นประเทศที่มีความเชื่อมีอิทธิพลอย่างสูงต่อคนที่ดำรงชีวิตซึ่งอาจจะกำหนดชะตาชีวิตตราบเท่าที่เหลืออยู่ของพวกเขารวมถึงคำว่าแม่ไม้ในอินเดียเมื่อมีผู้ชายสักคนหนึ่งเสียชีวิตลงภรรยาไม้ของเขาจะมีทางเลือกอยู่สามทางด้วยกันทางแรกก็คือกระโดดเข้ากองไฟไปพร้อมๆกับศพของสามีทางที่สองตกเป็นภรรยาของพี่ชายหรือน้องชายสามีต่อไปหากว่าครอบครัวสามียินยอมและสุดท้ายก็คือมีชีวิตอยู่โดยถูกกีดกันและถูกตัดขาดและถูกรังเกียจจากครอบครัวและสังคมในทัศนะของชาวอินเดียส่วนใหญ่ชีวิตหญิงม่ายไม่มีคุณค่าใดๆเพราะว่าชีวิตของพวกเธอนั้นเป็นของสามีไปแล้วและเป็นตลอดไปแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตามในอินเดียการเป็นแม่ม่ายนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจถือเป็นการสูญเสียชีวิตและโอกาสทางสังคมของพวกเธอไปตลอดกาลเมื่อไม่มีที่ยืนในสังคมการมาอยู่รวมกันในเมืองแม่ม่ายจึงเป็นสิ่งที่พวกเธอเลือกทำ เมื่อสมัยยังเด็กผู้หญิงอินเดียจะเป็นสมบัติของพ่อแม่เมื่อโตขึ้นพวกเธอเป็นสมบัติของสามีคุณค่าของชีวิตถูกผูกติดอยู่กับสามีเมื่อวันหนึ่งที่สามีเสียชีวิตนั่นหมายถึงพวกเธอก็หมดคุณค่าไปด้วยไม่มีการศึกษาไม่มีงานทำไม่มีรายได้ชีวิตของพวกเธอก็ไม่ต่างกับเรือรั่วที่อยู่กลางทะเลพร้อมที่จะอับปางลงได้ทุกเมื่อความเชื่อและวิธีปฏิบัติต่อแม่ม่ายในอินเดียที่ตัดขาดและรังเกียจพวกเธอไม่ต่างอะไรกับการเร่งให้เรือจมดิ่งสู่ใต้ทะเลได้เร็วขึ้นเมื่อถูกไล่ออกจากบ้านอาสมที่นาบับวิฟและเมืองอื่นๆเป็นเหมือนเกาะเล็กๆที่เหล่าแม่ไม้ตะเกียกตะกายเพื่อที่ว่าจะเอาชีวิตรอดนั่นเอง สำหรับวิหารพระกฤษณะแห่งเมืองนาบับวิบมีเสียงสวดสรรเสริญและเสียงดนตรีประกอบดังต่อเนื่องไม่ขาดสายปกติแล้วการสวดบูชาเป็นหน้าที่ของนักบวชหรือไม่ก็เหล่าผู้แสวงบุญเท่านั้นแต่ที่นี่มีเสียงของแม่ไม้กลุ่มใหญ่คอยเปล่งเสียงและขยับเครื่องดนตรีไปด้วย นาบับวิบนั้นเป็นสถานที่เกิดของไซธัญญามหาพระภูที่ชาวอินเดียเชื่อว่าเป็นการกลับชาติมาเกิดของพระกฤษณะหนึ่งในเทพเจ้าที่ชาวฮินดูเคารพอย่างสูงได้ชื่อว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์มีผู้คนเดินทางมาที่เมืองนี้เพื่อศึกษาศาสนาซึมซับความศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงเป็นสถานที่สุดท้ายของชีวิตคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มุ่งหน้ามาที่นี่ก็คือแม่ม่ายจากอินเดียบังคลาเทศเนปาลกว่าสามร้อยปีมาแล้วนาบับวิบนั้นเป็นแหล่งพักพิงสุดท้ายของผู้หญิงกลุ่มนี้จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งแม่ม่าย แม่ม่ายที่มาอยู่ในเมืองนี้หาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆขอทานจนไปถึงขายบริการทางเพศหลบร้อนหลบหนาวซุกหัวนอนอยู่ในศูนย์พักพิงบ้างอาสมหรือห้องเช่าเล็กๆบ้างบางคนกางผ้าใบนอนข้างถนนมีสิ่งหนึ่งที่พวกเธอร่วมกันทำทุกวันทุกเวลาเจ็ดโมงเช้าคือเราแม่ม่ายจะมารวมตัวกันที่ศาลา ลงทะเบียนเพื่อรับเหรียญสวดและเขย่าเครื่องดนตรีเพื่อสรรเสริญบูชาพระกฤษณะเมื่อใกล้ถึงเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วเจ้าหน้าที่จะเริ่มเดินเก็บเหรียญเพื่อแลกกับอาหารที่ช่วยประทังชีวิตของเธอไปอีกหนึ่งวัน อาสมแห่งนี้เปิดรับหญิงแม่ม่ายเข้ามาพักอาศัยและแจกอาหารโดยแลกกับการสรรเสริญเทพเจ้าสำหรับผู้ยากไร้การให้เงินนั้นง่ายกว่าการเตรียมอาหารวันละหลายร้อยกิโลแน่นอนการที่พวกเธอมารวมตัวกันแล้วสวดมนต์เปล่งชื่อพระกฤษณะออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการชะล้างจิตใจให้สะอาดขณะที่อาหารที่อาสมเตรียมเราก็ตั้งจิตถวายพระกฤษณะก่อนเพราะฉะนั้นแม่ม่ายเหล่านี้จะได้อาหารที่พระกฤษณะประทานให้ผู้จัดการอาสมได้ระบุไว้ดังนี้สิ้นสุดสุดท้ายอาหารที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกยกมาวางการประกาศว่าอาหารพร้อมแจกจ่ายแล้วของผู้จัดการอาสมไม่ต่างอะไรจากเสียงสวรรค์สำหรับผู้หิวโหยและรอคอยเหล่าหญิงแม่ม่ายทุกคนพร้อมใจกันลุกยืนขึ้นร้องเพลงขอบคุณพระกฤษณะเมื่อเพลงจบลงพวกเธอต่างก็หยิบอุปกรณ์ที่เตรียมติดตัวมาด้วยมีทั้งปิ่นโตกล่องใส่ถุงพลาสติกทยอยกันไปต่อแถวรอรับแจกอาหาร สำหรับในประเทศอินเดียจะมีเมืองแม่ม่ายหลายแห่งแต่สำหรับนาบับวิบนั้นจะมีแม่ม่ายเดินทางมาเป็นจำนวนมากเป็นที่พึ่งสุดท้ายสำหรับพวกเธอเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอที่อยู่ที่นี่ความสุขดีมีอาหารฟรีมีสารีฟรีแม่ม่ายในบังคลาเทศก็เหมือนกับแม่ม่ายในอินเดียนี่แหละไม่มีที่ยืนในสังคมสำหรับหญิงม่ายที่ไร้งานขาดเงินสูญเสียครอบครัวและถูกรังเกียจอย่างน้อยที่สุดที่นี่ก็ยังมีที่นอนอาหารและได้อยู่ร่วมกับคนที่มีชะตากรรมเดียวกันแต่แน่นอนว่าชีวิตลำเค็ญที่นี่แตกต่างจากชีวิตเดิมที่เคยเป็นอยู่สิ่งเดียวที่ช่วยเธอผ่านพ้นแต่ละวันไปได้ก็คือการมองภาพถ่ายของสามีใบเดียวที่เหลืออยู่ สิ่งที่ยังทำให้พวกเธอมีแรงลุกจากที่นอนได้ก็คือการได้ไปสวดมนต์ที่อาสมในตอนเช้าและการพร่ำขอพรพระผู้เป็นเจ้าเธออ้อนวอนต่อพระเจ้าว่าให้เอาชีวิตไปได้แล้วเพราะเธออยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆทุกวันนี้อยู่เพราะร่างกายยังมีลมหายใจแต่จิตวิญญาณนั้นไม่เหลือแล้วไม่เพียงแต่การที่สวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าเพื่อขอคำต่างๆหญิงม่ายทุกคนที่อาสมก็เช่นกันเราถามว่าหากขอพรได้หนึ่งข้อพวกเธอจะขออะไรคำตอบของทุกคนเหมือนกันพวกเธออยู่ที่นี่เพียงเพื่อรอความตายจะต่างอะไรหากว่ามันจะมาถึงในวันพรุ่งนี้บางทีอาจดีกว่าเพราะความทุกข์ทนทั้งหลายที่พวกเธอแบกรับอยู่จะได้สิ้นสุดลงสักทีหนึ่ง ไม่ว่าสามีจะเสียชีวิตไปแล้วสังคมก็ไม่อนุญาตให้พวกเธอปลดเปลื้องพันธะที่มีต่อเขาได้จนกว่าจะตายเช่นกันทำให้ขณะนี้ยังอยู่พวกเธอก็อยู่ในสภาวะเหมือนตายทั้งเป็นนั่นเอง ธรรมเนียมเก่าแก่อย่างหนึ่งในอินเดียคือพิธีสตีภรรยาม่ายจะกระโจนเข้าสู่กองไฟที่กำลังลุกไหม้เผาร่างสามีของเธอให้ตายตกตามกันไปเพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ของภรรยาผู้ซื่อสัตย์และเชื่อว่าทำเช่นนี้แล้วสามีจะได้ขึ้นสวรรค์หากภรรยาคนไหนไม่ยินยอมที่ถูกจับโยนเข้าไปนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับฆาตกรรมเมื่ออังกฤษเข้ายึดครองอินเดียได้สั่งให้ยกเลิกพิธีอันน่าขนพองสยองเกล้านี้ไปเสีย พิธีสตีหรือการกระโดดเข้ากองไฟให้ตายไปพร้อมสามีนั้นเป็นเรื่องที่ต้องห้ามและผิดกฎหมายมาเกือบสองร้อยปีแล้วทางเลือกที่เหลืออยู่ของหญิงม่ายก็คือการมุ่งหน้าเข้าสู่อาสมที่กระจัดกระจายอยู่หลายเมืองของอินเดีย เมื่อมีการประกาศเช่นนั้นแล้วการต้องตายพร้อมกับสามีก็ถูกขจัดออกไปแต่ทัศนะของชาวอินเดียที่มีต่อหญิงม่ายยังคงไม่เปลี่ยนแปลงพวกเธอต้องห่มสารีสีขาวผ้าเนื้อหยาบเพื่อเป็นการแสดงอาลัยต่อสามีที่จากไปแล้วต้องโกนหัวและห้ามสวมเครื่องประดับใดๆทั้งสิ้นเพราะสามีตายไปแล้วพวกเธอไม่ควรแต่งตัวเสริมสวยใดๆทั้งสิ้นงดกินเนื้ออาหารร้อนและกระเทียมที่เชื่อว่าเป็นการสร้างความต้องการทางเพศเพราะซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสามีที่ตายไปแล้วเพียงคนเดียวเท่านั้นห้ามเข้าร่วมเฉลิมฉลองงานพิธีมงคลใดๆทั้งสิ้นบ้านไหนที่มีหญิงม่ายอาศัยอยู่ในบ้านนั้นหากมีงานมงคลจะถูกกักบริเวณเธอไว้จนกว่าพิธีจะเสร็จสิ้น ความเชื่อของชาวอินเดียมีความเชื่อเสมอว่าเพียงเงาของหญิงม่ายเท่านั้นก็ยังเป็นเสนียดจังไรเป็นอัปมงคลความเชื่อนี้ไม่ยกเว้นแม้แต่เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแม่ม่ายอย่างนาบับวิบที่มีหญิงม่ายย้ายมาพักพิงกว่าพันคนสถานภาพของผู้หญิงอินเดียถูกกำหนดด้วยความเชื่อเก่าแก่โบราณที่ยึดถือและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันโครงสร้างสังคมที่วางผู้ชายไว้สูงส่งประดุจเทวดาผู้หญิงเป็นเพียงสมบัติหรือข้าวของแนวทางปฏิบัติต่อหญิงม่ายเต็มไปด้วยการกดขี่และครอบงำหญิงม่ายหลายคนอาจจะไม่ได้ถูกไล่ออกจากบ้านแต่เธอก็ไม่ปฏิเสธว่าการฆ่าตัวตายเป็นสิ่งที่เธอนึกถึงอยู่บ่อยๆเธอเพียงแค่คิดแต่ไม่อาจลงมือทำเช่นนี้ได้เพราะเชื่อที่ว่าการฆ่าตัวตายจะทำให้เธอนั้นไม่สามารถขึ้นสวรรค์และนั่นจะทำให้เธอไม่ได้เจอสามีนักประวัติศาสตร์ได้ระบุไว้ว่ากฎและการปลูกฝังความเชื่อเหล่านี้มาจากการที่สมัยก่อนอินเดียเป็นสังคมชายเป็นใหญ่กฎทุกอย่างถูกตั้งโดยผู้ปกครองบ้านเมืองที่เป็นชายพวกเขาไม่อยากให้ผู้หญิงที่สามีตายไปแล้วมีความสุขอีกไม่อยากให้ยังดูดีเพราะจะไม่สามารถมีสามีใหม่ได้พูดง่ายๆคือการหวงก้างนั่นเองชีวิตของแม่ม่ายหลายคนต่างมีข้อกำหนดมากมายเป็นความเชื่อโบราณที่ปลูกฝังกันมาตั้งครั้งนมนานมาแล้ว สำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับแม่ไม้ในประเทศอินเดียบังคลาเทศและเนปาลนั้นก็ขอจบไว้เพียงย่อๆเท่านี้ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านเข้ารับชมฟังอยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอก่อนเลื่อนคลิปไปที่อื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับแอดด้วยเพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ